สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยิ่งลักษณ์ปลื้มลูกชายเรียนจบได้รางวัลพิเศษที่มีเพียง2เท่านั้นวันที่ 25 มิถุนายนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยถึงลูกชายสุภเสกอมรฉัตรหรือน้องไปที่สำเร็จการศึกษาแล้วโดยได้ระบุข้อความว่าวันนี้ดิฉันขออนุญาตใช้พื้นที่นี้เขียนถึงน้องไป เพราะเป็นวันที่น้องเรียนจบปิดภาคเรียนที่โรงเรียนนานาชาติฮาโรกรุงเทพซึ่งเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจที่ดิฉันรอคอยงานของโรงเรียนปีนี้ไม่สามารถเชิญผู้ปกครองมาได้เพราะติดสถานการณ์โควิด -19 ถือว่าเป็นความโชคดีที่สามารถรับชมการถ่ายทอดสดในงานได้ทางออนไลน์ดิฉันได้มีโอกาสเห็นลูกรับรางวัลพิเศษซึ่งมีเพียง2รางวัลพิเศษเท่านั้นหนึ่งในนั้นเป็นรางวัลที่น้องไปได้รับคือรางวัลความเป็นเลิศทางวิชาการที่ไปตั้งใจเรียนและเรียนดีตลอดระยะเวลา 13 ปีที่โรงเรียนค่ะแม่อยากจะบอกว่าลูกครับแม่ยินดีกับความสำเร็จของลูกในวันนี้นะครับเมื่อ2ปีก่อนหน้านี้ลูกตัดสินใจขอเรียนที่โรงเรียนนี้จนจบและสัญญากับแม่ว่าลูกจะดูแลตัวเองตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีไม่ให้แม่ต้องเป็นห่วงและจะทำให้แม่ภูมิใจไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนตอนนี้ลูกทำได้ตามที่ลูกได้พูดไว้กับแม่แม่ภูมิใจในตัวลูกนะครับและต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนฮาโรทุกคนที่จบการศึกษาในปีนี้นะคะสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทุกคนจะได้ก้าวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวและเพื่อเตรียมความพร้อมในรั้วมหาวิทยาลัยขอขอบคุณทางโรงเรียนและคุณครูทุกท่านที่ได้ทุ่มเทให้เวลาในการเรียนการสอนให้ความรู้น้องไปจนมาเป็นความสำเร็จในวันนี้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ